มาเริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูประโยคที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ และยังเป็นประโยคที่สั้นพูดตามได้ง่ายด้วยค่ะ ประโยคที่สั้นที่อายบอกนะคะ มีแค่ 2 คำเท่านั้นเองนะคะ ก็กลายเป็นประโยคแล้ว มาดูกันเลยค่ะว่ามีประโยคอะไรบ้างค่ะ ประโยคแรกนะคะ คือประโยคที่ใช้ในการชมว่าทำได้ดีมากนะคะ ก็คือ good job ทำได้ดีมาก และนอกจากเราจะพูดว่า good job เรายังสามารถพูดว่า well done ได้อีกด้วยค่ะ ประโยคที่ 2 นี้ความหมายเหมือนกับประโยคแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากจะชมว่าพูดได้ดีมากนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนคำว่า done เป็นคำว่า said กลายเป็น well said พูดได้ดีมากค่ะ และประโยคที่ 4 กับประโยคที่ 5 นะคะ ก็แปลเหมือนประโยคที่ 3 เลยค่ะ คือพูดได้ดีมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชมว่าพูดได้ดีมาก สามารถพูดได้ 3 ประโยคนี้เลยนะคะ well said, well put, nicely put ต่อไปค่ะ มาดูประโยคที่ 6 กันเลยนะคะ Come in แปลว่า เข้ามาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเติมคำว่า on เข้าไปได้ด้วยนะคะ Come on in เข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนประโยคที่ 7 นะคะ Come on อันเนี้ยจะแปลว่าไม่เอาน่า หรือว่าเร็วเข้าค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคสั้นๆ ประโยคที่ 8 นะคะ I'm in แปลว่า ฉันเอาด้วยคนค่ะ ใช้เวลาที่เพื่อนชวนไปไหนหรือชวนทำอะไรนะคะ เราสามารถตอบรับได้ด้วยคำว่า I'm in แปลว่าฉันเอาด้วย แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันไม่เอาด้วยนะคะ เราก็ใช้ประโยคที่ 9 ได้เลยค่ะ I'm out ฉันไม่เอาด้วย ต่อไปประโยคที่ 10 นะคะ I'm good แปลว่า ฉันโอเค ฉันพอแล้วไม่เอาแล้วค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้เวลาที่ใครจะเสนอว่าเอาเพิ่มไหมนะคะ เช่น เอาน้ำเพิ่มไหม เอาข้าวเพิ่มไหมนะคะ เราก็สามารถตอบไปได้ว่า I'm good แปลว่าฉันไม่เอาแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 11 I'm done แปลว่าฉันเบื่อแล้วพอแล้วค่ะ ต่อไปประโยคที่ 12 What happened แปลว่าเกิดอะไรขึ้น แปลเหมือนกับประโยคที่ 13 เลยค่ะ What's wrong เกิดอะไรขึ้น ประโยคที่ 14 อ่านว่า You're right คุณพูดถูก ส่วนประโยคที่ 15 นะคะ อ่านว่า You alright คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคหรือเปล่า จริงๆ แล้วมันมาจากประโยคเต็มนะคะ มีคำว่า are อยู่ข้างหน้าค่ะ Are you alright คุณโอเคไหมนะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดนะคะ เราสามารถละตรงนี้ทิ้งไปได้ค่ะ You alright คุณโอเคไหมนะคะ นี่ก็เป็น 15 ประโยคสั้นๆนะคะ ที่ใช้บ่อยๆ ค่ะ สามารถลองเอาไปฝึกพูดตามได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ